ที่ได้โอกาสหนูนะคะ เอ็นดูหนูให้หนูได้มาร้องเพลง ในงานนี้นะคะ ได้มาเจอกับพ่อแม่ แล้วก็พ่อพ่อแม่ทุกคนนะคะ อย่าลืมสัญญา ว่าเราต้องซื้ออะไรจ๊ะ ซื้อของใช่ กลับบ้านด้วยนะคะ สุดท้ายนี้หนูขอยืนยันนะคะ ว่าต้นข้าวสุปรียา หนูก็คือนักร้องเปิดหมวกจากจังหวัดกาญจนบุรี เป็นนักร้องม.1 ที่ร้องเพลงไปด้วย เรียนหนังสือไปด้วยนะคะ ไม่ว่าจะได้รับความนิยมแบบไหน ขนาดไหน หนูเองนะคะก็ไม่เคยลืมว่าหนูก็เป็นแค่นักร้องเปิดหมวก เป็นนักร้องสมัครเล่นนะคะ ฉะนั้น ถ้าพ่อแม่รักหนู ต้องรักในตัวหนูนะคะ ห้ามเอาหนูไปเปรียบเทียบ กับใคร อย่าให้หนูชนะใครนะคะ ให้หนูชนะใจพ่อพ่อแม่ก็พอ ยืนยันอีกทีหนึ่งว่าหนูไม่ใช่ศิลปิน ไม่ใช่คนดัง ไม่ใช่นักร้องโด่งดังอะไรนะคะ หนูก็เป็นแค่นักร้องม.1 นักร้องเปิดหมวกแค่นั้นเองนะคะ ตอนนี้ปิดเทอมก็มีโอกาสได้ทัวร์หลายจังหวัดเลยนะคะ เดี๋ยวเปิดเทอมก็คงต้องกลับไปตั้งใจเรียน <laughs> แต่ก็ต้องร้องเพลงเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่า